วันนี้ได้หน่อไม้มา2หน่อนะคะ เราก็ทำการแกะเปลือกออกก่อน แล้วก็หั่นมาเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะเอาหน่อไม้ไปทำกับข้าวเนี่ย เราก็จะต้ม หน่อไม้ตัวนี้เพื่อเอาความขมออกมา นิดนึงมันจะมีออกขมนะคะ ถ้าเราไม่ได้ต้มก่อน ต้มด้วยเกลือนะคะ ให้สุก แต่ตอนนี้คืออย่างแรก ปอกให้เรียบร้อยแล้วก็หั่น แล้วเราจะไปต้มก่อนที่จะเอาไปทำประกอบเป็นอาหารต่อไปค่ะ ใส่ไปเลย รอสักประมาณ เดือดแล้วก็ประมาณอีกสัก10นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาไปทำอาหาร หน่อไม้จะโคตรหวานเลยค่ะ นี่คือ หน่อไม้สดที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็หมูสับ นี่น้ำซุปเราต้มเตรียมไว้แล้ว เราใส่กระดูกหมู นะคะ เตรียมเพื่อให้น้ำหวานขึ้น นะคะ มีอะไรที่เหลือในตู้เย็นเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมด นะคะ สูตรก็คือสูตรเรา นะคะ ใส่ หมูสับลงไป นะคะ ในนี้ หมูสับไม่ต้องปรุงนะคะ เดี๋ยวมันเค็ม ความเค็มจะทำให้เรา โซเดียมเราสูง ในนี้เราใส่ น้ำปลา เราใส่ พริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาว นะคะ ซอสปรุงรสไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่หน่อไม้ ใส่ลงไป นะคะ หน่อไม้อันนี้ต้มเอาความขมออกนิดนึงนะคะ ทำให้หน่อไม้นี้หม้อนี้ หวาน แล้วก็ถ้ามันเป็นฟองตักฟองออกนิดนึงนะคะ น้ำแกงจะได้ใสน่ารับประทาน พอน้ำเดือดหมูสุก หม้อนี้สามารถทำได้เซฟเวลาไปเพราะเราต้มน้ำซุปไว้รออยู่แล้วนะคะ โอเค อร่อยกับสูตรเด็ดเคล็ดลับง่ายๆค่ะ